สวัสดีครับ ผมโค้ชวัชรินทร์สอนออนไลน์ครับ วันนี้นะฮะผมไปเดินห้างเจอของดี ของดีดีมากๆเลยครับ เหมาะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจออนไลน์ ตัดต่อวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็น KineMaster ไม่ว่าจะเป็นภาพนะฮะไม่ว่าจะสร้างภาพต่างๆ หรือจะสร้าง Facebook อะไรนะครับ โอ้ ชัดเจนเลยฮะเอาเฉลยครับเฉลย ห้า เอส ครับ ห้า เอส นะฮะก็เป็น Realme นะครับ ดูชัดขนาดไหนครับคุณผู้ชมฮะอ่ะผมใช้ดูวิดีโอนะครับ นี่เครื่องนี้ไหมครับถ่ายทำวิดีโอเห็นไหมครับ
วันนี้นะคะโค้ช
ชัดเลยครับ โย่
วัชรินทร์ได้พา
นาน
พี่ธัญญาไป
เป็นไงล่ะ
ดู
อิจฉาใช่ไหมล่ะ
มือถือที่ชื่อว่า Realme
เอาน้ำแข็งโปะตาด้วยครับ ตาจะได้เย็นครับ ตาจะได้ไม่ต้องตาร้อนครับ
ห้า ไอ ค่ะ
<laughs> คนละเรื่องตาร้อนตาร้อน
แล้ว เรื่องของระบบภายในปฏิบัติการ
อ่ะ นะฮะ ก็
เป็น Android แต่ในตัวเครื่องนะคะสมรรถภาพและก็ประสิทธิภาพเนี่ย
Realme นะครับ ห้า
มัน
ไอ นะครับ
สุดยอดเลยค่ะเพราะว่ามันทำให้อย่างเราเนี่ย
ไปซื้อได้ครับตามแผงผักทั่วไปนะครับ เอาไม่ได้ <laughs> ร้านมือถือนี่บ้าแล้วไปซื้อตามแผงผัก
ก็ไปตามไปตามแอปพลิเคชันหรือ
นะ ไปนะฮะไม่ว่าจะเป็น True Move
ฟังก์ชันต่างๆใช้งานง่าย
อ่ะแล้วปิดตรงไหนล่ะครับเนี่ยเพิ่งซื้อมาครับคุณผู้ชม
ก็เลย
เอ้ยเพิ่งซื้อมาหาไม่เจอว่าปิดตรงไหนนะ ตัดต่อ KineMaster ดีมากเลยครับ ผมไปสอนเพื่อนนะฮะให้ทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับ ใช้เนี่ยครับ ห้า ไอ ครับของ Realme นะครับ สุดยอดครับ ขออ่ะฝากไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ใช้ดีถึงได้บอกต่อครับนะฮะไปก่อนนะครับ ปูนปูนเอ๊ะอะไรเมื่อกี้แวบๆมานะฮะ <laughs> โอ้ iPhone iPhone iPhone
เป็นมือถือ
<laughs> ยังไงสู้ Realme ผมไม่ได้หรอกอืม
อย่าลืมไปถอยกันนะคะ